ศูนย์ข่าวเมาส์มอยจังหวัดระยอง วันนี้ไปดูการทำงานของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ลงพื้นที่พร้อมพนักงานและข้าราชการ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดที่หาดแม่ลำพึง วันที่ 26 เมษายน 2564 นายทวีปแสงกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพง ร่วมกับสาธารณสุขอบต.ตะพง สมาชิกอบต.ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 นำทีมสาธารณสุข ฉีดพ่น ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 และซ่อมไฟทางบริเวณชายหาดแม่รำพึง ทั้งนี้ได้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ริมบริเวณชายหาดแม่ลำพึงไปจนถึงหมู่บ้านสวนหินขาวโดยใช้หัวเชื้อน้ำยาไฮเตอร์ผสมน้ำ 1,000 ลิตร และโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์คลอรีน ทั้งนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และสร้างความมั่นใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งกิจกรรมการพ่นฆ่าเชื้อนี้จะมีการทำต่อเนื่องทุกสัปดาห์เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่จะมาชายหาดแม่รำพึง ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงให้ความมั่นใจว่ามีการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นและจะมีการฆ่าเชื้อต่อเนื่องตลอดไปในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดแพร่ระบาด
พี่น้องครับถ้ามาตะพงเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเรามีการฆ่าเชื้อทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับและวันธรรมดาเนี่ยผู้ประกอบการเองก็จะฆ่าเชื้อในร้านอยู่แล้วดังนั้นทางคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าสมาชิกเนี่ย ก็พยายามผลักดันโครงการดีๆให้กับพี่น้องได้มาสัมผัสแล้วก็กลับไปเนี่ยให้โควิดของเราเนี่ยหมดไปนะครับเราจะไม่ให้โควิดลามระบาดออกในเขตหาดแม่ลำพึงหรือในเขตตำบลตะพงนั้นเรามีเครื่องฉีดยาพ่นยา แล้วก็เครื่องกำจัด โรคโควิด -19 ได้นะครับ ดังนั้นถ้าความมั่นใจคือท่านมาแล้วปลอดภัยนะครับไร้โควิด มาที่นี่เรามีการพิชิตโรคโควิดให้หมดไป โดยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงและผู้ประกอบการร้านค้า และก็สมาชิกสภาทุกหมู่เราร่วมด้วยช่วยกันครับ มาแล้วปลอดภัยครับ
ฉีดที่ร้านอาหารก็ เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ ท่านนายกนะคะ ก็มาฉีดที่ร้านอาหารค่ะ นี่ก็ทีมข่าวก็ลงพื้นที่นะคะ ที่หาดแม่ลำพึงนะคะ ก็ตามท่านนายกทวีปนะคะ มา ทำการฉีดพ่นนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อโควิดค่ะ หลังจากที่เราได้สัมภาษณ์ท่านนายกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถฉีดพ่นค่ะ ก็จะเป็นการฉีดพ่นนะคะ ตามร้านอาหารต่างๆนะคะ
การที่ทำสวนผมเองก็ชาวสวนนะฮะทำเป็นนักการเมืองด้วยเป็นชาวสวนด้วยเนี่ยมีทุเรียนด้วยก็พูดคุยกันวันนี้ราคาหมอนทองตอนนี้ก็ราคา drop มาเหลือแค่100ไม่เกิน100แล้วแต่ว่าถ้าของเกรด A เนี่ยก็ประมาณ110 120 บาทนะครับก็ลงมาค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าราคาต่ำจากนี้ชาวสวนก็อยู่ลำบากเพราะว่าปีนี้สถานการณ์อย่างนี้ทุเรียนก็เสียหายเยอะเพราะว่าหนึ่งส่งออกก็ลำบากก็จำเป็นความจำเป็นต้องขายเพื่อเอาตัวรอดนะครับแล้วก็ แต่ความมั่นใจเนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่าทุเรียนเราตรวจคุณภาพอย่างชัดเจนคือถ้ามีทุเรียนพลาดออกไปเนี่ย เราจะมีการตรวจทุกวันนะมีเจ้าที่ของอบต.กองเกษตรเนี่ย จะลงไปตรวจสอบแล้วก็สุ่มเจาะดู ถ้ามีการเอาไปแล้วทานไม่ได้เรายินดีรับคืนเงินให้นะครับโดยไม่ว่าจะเป็นทาง ส่งทาง เคอรี่แล้วก็ทาง ส่งทางออนไลน์อะไรเงี้ยพยายามที่จะขายทางออนไลน์ด้วยนะครับก็ ดังนั้นมาตะพงเนี่ยผมคนหนึ่งที่ในฐานะที่เป็นผู้บริหาร ขององค์การบริหารส่วนตำบลตะพงก็พยายามที่จะดูทุกเรื่องนะครับดูด้านความปลอดภัยดูเรื่องสินค้ามาแล้วต้องคุ้มค่านะครับศึกษามาจากไกล ถ้าของไม่ดีเราไม่ให้นำไปนะครับเราจะขายแต่ของดีราคาก็ตามวันต่อวันนะครับ นั้นมาที่นี่ถ้ามีปัญหาเรื่องทุเรียนอ่อนหรือได้ของไม่มีคุณภาพโทรหาผมเลย 0897766458 โทรมาติดทุกวันครับและทุกเวลาไม่เคยปิดเครื่องครับ นั้นมานั้นมั่นใจแน่นอนนะครับได้ของดีกลับไปนะครับ ก็สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยตำบลตะพงมีขึ้นทุกวันนะครับขยายขึ้นเมื่อวานก็มี1รายซึ่งเราคาดการณ์ว่าน่าจะเบาบางลงแต่ว่าสถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่นะครับ แล้วก็ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีผู้ก่อการเนี่ยมาเที่ยวชายหาดนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเราก็เลย1อาทิตย์เนี่ยทุกวันวันจันทร์และวันศุกร์เนี่ยเราจะต้องพ่นทุกครั้งพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเช็ดทำความสะอาดโดยให้พ่อค้าแม่ค้าช่วยร่วมช่วยกัน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย พื้นที่มาจากต่างจังหวัดหรือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเขตในเขตตำบลตะพงหรือจังหวัดระยองเราเองเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราต้องมีการฆ่าเชื้อ ทุกจันทร์และศุกร์นะครับแล้วก็จะมีโซนนี้7 กิโลเนี่ย เราจะมีถัง 14 ลิตรเนี่ย10 ลูกให้กับผู้ประกอบการเนี่ยทุกวันต้องฉีดทุกวัน แต่เราจะฉีดใหญ่ก็คือวันจันทร์และศุกร์นะครับไม่ว่าจะเป็นชายหาดในตลาด และก็ในบริเวณสุ่มเสี่ยงที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับเราจะทำอย่างนี้ทุกวัน เพื่อให้สถานการณ์เนี่ยเบาบางลงนะครับเพื่อไม่ให้มียอดที่เพิ่มขึ้นนะครับให้หมดให้เบาบางลงแล้วก็จะทำไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายซึ่งในวันนี้เรามาพ่นหมอกควันเนี่ยโดยให้ผู้ประกอบการส่วนหนึ่งมีการช่วยกันแล้วก็ สองเนี่ยเราก็มาซ่อมความไฟแสงสว่างให้ด้วยนะครับว่า บางครั้งกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะไฟแสงสว่างเนี่ยไฟตกปีนี้ไฟตกเยอะเพราะว่าอากาศช่วงหน้าร้อนเนี่ย ไฟฟ้าตกกระดับบ้างติดบ้างก็เลยมีการมาซ่อมแซม แล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็มาเก็บความทำความเรียบร้อย แล้วก็มาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ให้กับทางผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยว มาเที่ยวแล้วต้องปลอดภัยนะครับทั้งตลาดกลางทั้งชายหาดแม่ลำพึงและแหล่งท่องเที่ยวตามสวนท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดสวนท่องเที่ยว ก็เป็นตอนนี้ทุเรียนราคา ค่อนข้างที่จะร้อยราคาไปถึงร้อยก็มีนะครับร้อยเศษก็มีราคาของดีก็ราคานิดนึงแต่ว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยชาวสวนเองก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วให้นักท่องเที่ยวได้มาแต่ว่าต้องมีมาตรการ ป้องกัน เหมือนเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนท่องเที่ยวของสวนยายดาสวนทองใบสวนบานอันสวนแสงแดดต่างๆนี่ก็พยายามที่จะต้อง ช่วยกันมีการมาตรการคัดกรองแล้วก็ นำพาหะเชื้อโรคนี้ไม่เข้ามาในพื้นที่เด็ดขาดนะครับช่วยกันหลายช่องทางดังนั้นฝากนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว1แมส ขาดไม่ได้ และต้องมีแมสติดตัวมาตลอดนะครับลงปั๊บต้องมีแมสเพราะว่าคนสุ่มเสี่ยงคนในตะพงเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะ ดังนั้นมาต้องปลอดภัยกลับไปต้องปลอดภัยหายกังวลในเรื่องของโควิด -19 นั้นเราพร้อมที่จะทำงานต่อดังนี้ ไม่เคยคิดที่จะ เหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆก็ทำเพราะว่าหน้าที่ด้วยแล้วก็เป็นความรับผิดชอบโดยตรงด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความที่เหมือนกันยังไงอะคือนักท่องเที่ยวจะได้มีความเชื่อมั่นว่าหาดแม่ลำพึงกันเรา มีท่านนายกดูแลมีช่วย ทำ <laughs> พูดถูกช่วยดูแลช่วยป้องกันช่วยนะถึงแม้ว่าเชื้อมันยังไม่มีมาแถวนี้แต่เราก็ตระหนักดีเราก็คอยป้องกันกันอยู่ตลอดเวลา
แล้วช่วงนี้หลังจากที่โควิดระลอกที่3กลับมาเนี่ยค่ะทางร้านของคุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ
เงียบค่ะเงียบแต่ก็ยังพอมีมาบ้างแต่ว่ามันก็เรื่องปกติเนาะมันก็ต้องเงียบบ้าง เหมือนกับว่าคนเขาก็กลัวกัน แต่ทางร้านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็คือทุกอย่างมีมาตรการทุกอย่างตามที่สาธารณสุข สั่งการไว้ให้อะค่ะ
ค่ะ
รัฐบาลช่วยดูแลเรื่องเศรษฐกิจให้หน่อยอะค่ะเพราะว่ามันแย่ไปมากอะคือเยอะอะมัน2-3 ปีซ้อนแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ดูแล
มากเลยค่ะ เพราะว่ามันช่วยให้แบบว่าความมั่นใจ ทั้งที่ว่า นักท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ทางร้านด้วย เพราะว่าเราอาจจะใช้แอลกอฮอล์แล้วก็เนี่ยเหมือนที่มาช่วยมาอะไรอย่างเงี้ยคือดีจริงๆค่ะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคน ได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่ามันจะอันตรายหรืออะไร เพราะว่า safe อย่างดีแล้วก็ขอบคุณที่ว่ามาช่วยดูแล มาพ่นแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ว่า ดูแลอย่างดีจริงๆ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะนี่ก็ร้านป้ายาซีฟู้ดนะคะขออนุญาตบอกว่าให้สร้างความมั่นใจนะคะก็
ใช่ค่ะ
อย่าลืมแวะมานะคะที่ชายหาดแม่ลำพึง